สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครม.เด้งฟ้าผ่าพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล พ้นจากเก้าอี้อธิบดี ดี เอส ไอ มีรายงานข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอให้พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรมไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าต่อมาเพจ เฟซบุ๊ก ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความนะคะของพันตำรวจตรีสุริยาโดยระบุว่าวิถีราชการทำใจอยู่ตลอดเวลานับแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วว่าต้องถึงวันนี้แต่ตนเลือกทางเดินและวิถีตนเองตั้งแต่ต้นไม่เสียใจเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เคยแสดงความไม่พอใจต่อการทำงานของอธิบดี ดี เอส ไอ ที่ล่าช้าจากกรณีกวาดล้างหมูเถื่อนเนื่องจากสาวไม่ถึงตัวการใหญ่ นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการให้มีการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการตามข้อเสนอของสำนักงานคณะกรรมการพลเรือนโดยปรับขึ้นในส่วนของข้าราชการบรรจุใหม่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีงบประมาณได้แก่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำให้เงินเดือนของข้าราชการที่บรรจุใหม่จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนโดยการเริ่มปรับฐานเงินเดือนข้าราชการใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่พระราชบัญญัติงบประมาณได้ประกาศใช้แล้ว นายเอกวรัญยูอมรปานผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในฐานะโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครโดยสำนักสิ่งแวดล้อมสำนักการระบายน้ำและสำนักงานทั้ง ห้าสิบ เขตได้จัดเก็บกระทงที่ประชาชนนำมาลอยเนื่องในเทศกาลลอยกระทงกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำนักงานสิ่งแวดล้อมได้จัดเก็บกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยาสำนักงานการระบายน้ำได้จัดเก็บในคลองและบึงรับน้ำที่รับผิดชอบส่วนสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตได้จัดเก็บในสวนสาธารณะที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปลอยกระทงโดยเริ่มจัดเก็บกระทงตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและแล้วเสร็จก่อนเวลา ห้า นาฬิกาของวันนี้โดยจัดเก็บกระทงได้ทั้งสิ้น หกแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด ใบ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนกว่า หกหมื่น ใบ จำแนกเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติย่อยสลายได้ง่าย จำนวน หกแสนหนึ่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสี่ ส่วนกระทงที่ทำจากโฟมจำนวน สองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบ คิดเป็นร้อยละ สามจุดสองหก สำหรับเขตที่มีปริมาณกระทงมากที่สุดคือเขตคลองสามวา เขตที่มีกระทงน้อยที่สุดคือเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย